แม้จะรักษาศีลถึงหนึ่งร้อยปี ก็ไม่เท่ากับการทำสิ่งนี้ นั่นคือการเจริญภาวนา ซึ่งการเจริญภาวนาเป็นการสร้างบุญที่ถือได้ว่า บุญบารมีมากที่สุด และยิ่งใหญ่ที่สุดในพุทธศาสนา เพราะเป็นการทำด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์ พระพุทธองค์ทรงกล่าวไว้ว่า แม้จะรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ไม่ให้ด่างพร้อยถึงหนึ่งร้อยปี ก็สู้การทำสมาธิภาวนา แค่ชั่วไก่กระพือปีกหรือช้างกระดิกหูไม่ได้ การเจริญภาวนาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง การทำสมาธิด้วยสมถภาวนา เป็นการกำหนดลมหายใจ เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง ไม่วอกแวกไปที่ไหน พูดง่ายๆคือการทำสมาธิ ซึ่งการทำสมาธิก็สามารถทำได้หลายแบบ และวิธีที่ง่ายที่สุด และคนส่วนใหญ่นิยมทำ นั่นก็คือการกราบไหว้พระสวดมนต์ เพราะการสวดมนต์จะทำให้เราจิตใจจดจ่ออยู่กับบทสวด และถือว่าเป็นการทำสมาธิระดับต้นขั้นที่หนึ่ง หรืออีกแบบที่คนส่วนใหญ่ใช้ฝึกสมาธิ นั่นก็คือการนั่งสมาธิ เพื่อกำหนดดูลมหายใจ ทำให้จิตใจนิ่ง และสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออก วิธีที่สอง การเจริญปัญญา สำหรับการเจริญปัญญาจะไม่เหมือนกับการทำสมาธิ เพราะการเจริญปัญญาไม่ใช่ทำให้แค่จิตตั้งมั่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการคิดใคร่ครวญเพื่อหาเหตุผลและความจริงบนโลกนี้ว่า สิ่งทั้งหลายในโลกนี้เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ผลของการเจริญสมาธิและปัญญา การเจริญสมาธิและปัญญา จะทำให้พบกับความสุขอย่างละเอียด เพราะไม่ใช่แค่ความสุขทางกาย สามารถแบ่งความสุขออกได้เป็นสามขั้นดังนี้ หนึ่ง ความสุขในปัจจุบัน เมื่อฝึกทำสมาธิได้ในระดับเบื้องต้น เมื่อใจปล่อยวางและผ่อนคลายกับเรื่องต่างๆ จะเกิดเป็นผลบุญขึ้นในใจ ทำให้ใจรู้สึกเป็นสุข ไม่ว่าจะยามหลับ หรือยามตื่น ไม่ว่าอิริยาบถไหนๆ ก็มีความสุขทั้งสิ้น สุขไม่ต้องเลือกเวลาและสถานที่ เพราะว่าจิตใจของเรานิ่งเป็นสุขแล้ว สอง ความสุขในโลกหน้า เป็นความสุขระดับขั้นต่อไป เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว จะได้ไปเสวยสุขในภพภูมิที่เป็นสุขยิ่งขึ้น หรือที่เรียกกันว่า ไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นเอง นั่นเป็นผลมาจากความใสของจิต ที่ก่อนจากมีจิตที่ผ่องใสเป็นสุข แต่ในทางกลับกัน ถ้าจิตขุ่นมัวเป็นทุกข์ ก็จะไปอยู่ในภพที่เป็นไปตามหลักแห่งกรรม สาม ความสุขอันเป็นนิพพาน เมื่อเราหมั่นเพียร และฝึกฝนเจริญภาวนา จนสามารถหลุดพ้นจากกิเลสในชาติปัจจุบัน ก็จะทำให้ถึงพระนิพพาน ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดใหม่ในวัฏฏะสงสารอีก หากเราต้องการจะไปถึงความสุขอันหลุดพ้น ต้องหมั่นสะสมบุญบารมี พยายามฝึกฝนเรื่อยๆ และต้องมีเคล็ดวิธีการฝึกสมาธิ และการเจริญปัญญาที่ถูกต้อง จากผู้ที่รู้จริงเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรกระทำให้เป็นนิสัย จนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ดังที่คนโบราณมีคำพูดเตือนใจไว้ว่า เช้าใด ยังไม่ได้ให้ทานหรือทำทาน เช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าว วันใด ที่ยังไม่ได้สมาทานศีล เพื่อที่ตั้งใจจะรักษาศีล วันนั้นก็อย่าเพิ่งออกจากบ้าน คืนใดที่ยังไม่สวดมนต์ หรือนั่งเจริญกรรมฐาน คืนนั้นก็อย่าเพิ่งเข้านอน เมื่อสร้างบุญไว้ได้มากพอ เมื่อถึงเวลานำบุญไปใช้ จะได้มีใช้ไม่ขาดแคลน ดังคำสอนของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่ว่าบุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ดังนั้นแล้ว ตามหลักศาสนาที่ชาวพุทธใช้ยึดเหนี่ยวจิตใจ ควรสร้างบุญอย่างสม่ำเสมอให้มากพอ เพื่อที่จะนำบุญไปใช้ให้เกิดผลได้จริง